โอ้กระปุกนี้เยอะมากเลย
มันออกไม่หมดเลย
เยอะจนเงิน
มันติดกาว ไม่นะ ฮัลโหล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว วันนี้พี่ตั้นพี่เตอร์จะมาทำอะไรคะ
จะมานับเงินที่พี่ตั้นพี่เตยช่วยกันเก็บครับ
ค่ะ
มาเปิดกันเลย
โห มีตั้งหลายกระปุกเลยนะคะเนี่ย หยอดกระปุก หยอดกระปุกมากี่เดือนกี่วันนะคะเนี่ย ปีหนึ่งใช่ไหม
ประมาณ
นี่
ไป
นับทีละกระปุกนะคะ จะได้ง่ายๆ
นับกระปุกนี้ก่อน กระปุกนี้เอาไป
อันนี้มีแต่เหรียญนะคะกระปุกนี้
100
อันนี้มีอยู่
140 120
อ้าว เปิดกระปุกต่อไปนับเลย เดี๋ยวเราจะมารวมยอดทีหลังนะคะ
โอ้กระปุกนี้เยอะมากเลย
อ้าว พี่ตั้นกระปุกที่2กองนี้ได้เท่าไหร่คะ
947 บาท
947 กระปุกแรก 837 นะ จำไว้นะคะ เปิดกระปุกต่อไปเลย
อันนี้มีเหรียญเยอะมาก แต่มันมีเหรียญสตางค์
สามได้เท่าไหร่คะพี่ตั้น
350 บาทครับ
350 บาทนี่นะคะ อ้าว เปิดกระปุกต่อไปเลย กระปุกที่4
ฮัลโหล
กระปุกนี้ท่าทางจะได้เยอะหรือเปล่านะ กระปุกสุดท้าย
สุดท้ายกระปุกนี้เยอะสุดเลยก็เปลี่ยนผิดด้านพี่เตอร์
โอ้โหเปิดผิดด้าน
กระปุกนี้
โอ้กระปุกนี้เยอะมากเลย
มันออกไม่หมดเลย
เยอะจนเงิน
มันติดกาว ไม่นะ
ระวังระวังพี่ตันเดี๋ยวขาด
เงินติดเก้า
หมดหรือยัง
ก็ มีสีไว้ไง
หมดหรือยังพี่ตัน
กระปุกนี้มันเยอะหมดแล้ว นี่ทำไมมันมีเสียงอะไรด้วย
เสียงที่ดิน
มานับเลยมานับเลยมานับเลย
ทำไมเยอะจังอ่ะกระปุกสุดท้าย
มีเหรียญไหมพี่เตอร์
มันมองไม่เห็นอ่ะ
เอาแบงค์เอาแบงค์
จะ ถึงพันไหมนะโอ้ น่าจะเกินเนี่ย แม่คิดว่าน่าจะเกิน5,000นะเนี่ยกระปุกเนี่ยเพราะว่ากระปุกนี้เอ้ยทั้ง5กระปุกนี้น่าจะเกิน5,000เพราะว่ากระปุกนี้เยอะสุดเลย
9
จะถึง5,000ไหมนะ
100 แล้ว
เรานับครบแล้วนะคะ กองสุดท้ายนับได้เท่าไหร่คะพี่ตั้น
2,034 บาทครับ
2,034 บาททีนี้เรามารวมกันนะคะ เริ่มจากกระปุกแรกเลย837 บาท
บวก
กระปุกที่สองค่ะ
940
7
947ใช่ค่ะ
904
947 บาท
อันนี้
กระปุก
350
1,784
350 บาทกระปุกที่3
350 บาท
อ้าวกระปุกที่4 907 บาท
907 บาท
กระปุกที่5เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ที่พูด
2,034
2,034
2,034 บาท
เกือบตอบว่า2,037
เป็นเท่าไหร่คะ
34เป็น5,075 บา
นี่ 5,075 บาทเป็นเงินออมของพี่ๆที่เขาหยอดกระปุกไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็จะมีเงินออมของพี่ตั้นจากโรงเรียน720
ท
บาทบวกเข้าไปอีก720 บาทค่ะ
720 บาท595 บาทครับ
เท่าไหร่นะ
5,795 บาทครับ
นี่
แม่
5,795 บาทนะคะ
ดูนี่ เหรียญอะไร
เอ้า
เดี๋ยวมันเป็นรูป
อ๋อเหรียญแค่เก่าเฉยๆพี่เตอร์แต่เป็นเหรียญบาทเนี่ยแหละ อ้าว
เยอะมาก
5,795 บาทใช่ไหมคะพี่ตั้น
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมคะ พี่ตั้นมีสิ่งที่จะเอาตังตัวนี้ไปใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่บอกตอนนี้นะคะ ว่าพี่ตั้นเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไร
เรารอดูคลิปกันนะคะ
แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย รอติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ว่าพี่ตันเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไร
ซื้ออะไรนะ
ซื้ออะไรนะ